โอ้ ช็อตเด็ดช็อตเด็ดนะครับ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม จบชีวิตเลยครับ รถแรง ชาติเจริญทรัพย์ ทีมงานชาติเจริญทรัพย์ครับ อู้ บอบ ขับรถยังไงให้จม <laughs> โอ้ทางมันหนืด โอ้ ไหวเปล่าไหวเปล่าเอา ดีดฝาท้ายครับไม่ขึ้นครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> โอ้ยไม่กระดิกเลยลูกแม่ เอาแคนเตอร์ครับจมแล้วครับผม ว่าไงแคนเตอร์ แคนเตอร์ไปไม่รอดแล้วครับ งานบ๊อบเลยครับงานนี้ ถอยเอออือหือกี่แรงม้านี่กี่แรงม้า คันนี้กี่แรงม้า ร้อยห้าสิบห้าแรงม้า ดำเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับเย้ลืมสวัสดีครับพี่น้อง หน้าดินสวยงามเลย อู้ฝั่งโน้นนู่น ฝั่งโน้นนี่ควันจุกตูดเลยครับ ฝั่งแมคโครอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะ เออ พ่อกับโลกครับพ่อกับโลก <laughs> เออ เอากู้คันนี้ก่อน ดันไปเลย รถไถใหญ่อยู่นะ เอ๊ะเขาติดตั้งอะไรอยู่ข้างหลังนี่เห็นไหม มันคืออะไร โอ้ยตัวผูกอ้อยหรือเปล่า โอ้โห เดี๋ยวลูกเป้เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น ดันดินออกก่อน นี่ครับฟูโซ่คันแรกครับ คันนี้เคยมีดราม่าอยู่ช่วงหนึ่ง เอาเอา โยกหน่อยเออโยกหน่อยนี่พอแล้วยกเลย <laughs> โอ้ดินค่อนข้างจะหนักครับดินเปียก คันนี้ร้อยร้อยหกห้าหรือร้อยเจ็ดห้านี่แหละ โอ้โห เอาติดฝาท้ายเอา <laughs> เอาวางก่อนวางก่อน เออ เอออีก เอา เอาลื่นครับ ว้ายก แล้วคันหลังจะเข้าได้ไหมเนี่ย ยกถอยหลังหน่อยถอยหลัง ถอยหลังหน่อย เบรกอึ๊บนี่เอาไปหน้าเลย เออนี่สุดจัด พอวางเลย วางได้วางได้ ไป ดาบชัยครับ สี่สิบหกจอหอ ผู้ดู ดูกระบะครับ ไปหมดแล้ว คันนี้ไว้ขนแมคโครนะ เดี๋ยวทำทางขึ้นใหม่ครับ แต่ท่อสวยมากเลยรถไถคันนี้ มามามา เย็บเย็บเย็บ แม่แรงจัดครับคันนี้ สุดยอดเลยครับ นี่ เจ โอ แปด ซี ครับผม สองร้อยสิบแรงม้า ข้างหน้าเหมือนใส่ยางเรเดียนเลย เสีย ยางเรเดียนเหรอ ฮะสวัสดีครับยางเรเดียนป่ะ
ใช่ครับ
ใช้ดีป่ะ
เกือบปีแล้ว
นี่ โอ้
ต่อเขาแล้วเนี่ย
อ๋อ น่าจะใช้ดีแหละ เอารอชมคันต่อไปครับพี่น้อง มาแล้วครับ นี่ครับผมรุ่นไหนเนาะนี่ ซูโม่หรือเปล่าเนี่ย คลาสสิกไหมคันนี้ อืม แอร์ธรรมชาติด้วยครับ จะรอดไหม อ๋อ เฮ้ยเราจอดรถขวางทางเขาหรือเปล่านะคงไม่นะ โอ้สาดสีกระบะมาใหม่แล้วนี่เอาเย็บเย็บ เย็บเย็บเออเออโอ้โห สายควันครับ เย็บเย็บ โอ้โห เปิดนี่เอาอยู่เอาอยู่ สุดยอดเลย รถแรงมาก คันนี้คุ้นๆอยู่นะเหมือนเคยถ่ายแล้วแหละ โอ้เหม็นควันมากเลย โอ้โหสุดยอด กี่แรงมาคันนี้มาแรง ร้อยหกห้าป่ะ โอ้ ร้อยหกห้าแรงโพด สาดสีมาใหม่แล้วนี่ ไป รอชมคันต่อไปครับ ค่อนข้างจะควันนะคันนี้ เนี่ยโซนด้านในเนี่ยจะเข้ามายากครับ ทีเด็ดแน่นอนครับ ต้องรถแรงๆเท่านั้นครับถึงจะเข้ามาได้ต้องประมาณสักร้อยเก้าห้าขึ้น เท่าไหร่เนี่ยห้าศูนย์มั้งตัวนี้ แอล ห้าศูนย์หรือเปล่า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอาละครับมาอีกคันครับผม เย้คุณคุ้นหน้าคันนี้เนี่ย รถแจ็คดำโดงนี่เองครับ แจ็คดำโดงครับผม ร้อยเก้าห้าแรงม้าครับคันนี้ ไปตะลุ่มหมดเลยอ่ะ เฮ้ยเบาหน่อยเฮ้ย โอ้ สบายอยู่แล้วร้อยเก้าห้าครับ ยังไม่ เจอทางอื่นครับผมตรงนี้ยังแข็งอยู่ ว้าว ว้าเจือนจะนับลา
เอาไปถ่ายอยู่บอดู
เดี๋ยว เดี๋ยวไป
เที่ยว
จริงเหรอ ดันตูดบอก วิ่งกี่คันนี่วันนี้ หกคัน ลื่นเหรอ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เฮ้ยหมดยังนี่ หมดยัง ฮะ รถเองคันสุดท้ายป่ะ ฮะ
ผมเลยครับสุดท้าย
เดี๋ยวจะพาไปดูบ่อดินครับ คลิปหน้าครับผม นี่เลยครับคันต่อไปครับผมฟูโซ่ หก เอ็ม หกหนึ่ง ครับผม ตัวนี้คันเร่งไฟฟ้าครับ สองร้อยยี่สิบห้าแรงม้าครับ สวยมาก ว้าวหอยตุลุมเรือ แจ๋ว คันนี้จะเป็นสีออกแบบ ขาวมุกครับ